สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการติดตั้งระบบ ลางานออนไลน์นะครับ ในการติดตั้งระบบลางานออนไลน์เนี่ยครับก็สามารถติดตั้งได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์จำลองแล้วก็บนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ บน host จริงนะครับ บน host จริงก็ ถ้าใครทำ host เป็นเนี่ยก็จะเข้าใจในการติดตั้งบน host นะครับ ส่วนในคลิปนี้ครับจะมาสอนติดตั้งในบนเซิร์ฟเวอร์จำลองก็คือใช้ XAMPP นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปโหลด XAMPP ก่อนนะครับ เข้า Google ครับ แล้วก็ search คำว่า XAMPP ครับXAMPP นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดครับ ให้เราใช้ XAMPP เวอร์ชัน7.4 นะครับ 7.4 ตรงนี้นะครับ เราเลือกดาวน์โหลด กดบันทึกไฟล์นะครับ กดตกลงนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ พอเรากด next ไปเรื่อยเนี่ย มันจะมีตัว control ขึ้นมานะครับ เราปิดตัว control ไปก่อน นะครับ มันจะได้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ไดซีนะครับ ไปที่ไดซีนะครับ เราก็เลือก XAMPP นะครับ C แล้วก็ XAMPP แล้วก็ลงมาข้างล่างครับ จะเจอ XAMPP Control ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมานะครับ ให้เรากด Start 2 อันบนครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ เราจะมีเลขขึ้นมาครับ โอเคครับ เสร็จแล้วไปที่ htdoc นะครับ ตรง htdoc เป็นตัวเก็บเว็บนะครับ มาที่ htdoc คราวนี้เราก็ไปไฟล์นะครับ ที่โหลด ที่ได้ไฟล์ขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ ลางานออนไลน์นะครับ คลิกขวานะครับ เข้าไปดูไฟล์ก่อน โอเค แบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็กด extract here ครับ คลิกขวาแล้วก็ extract here เสร็จแล้ว copy ก็ได้นะครับ หรือว่าลากวางนะครับ มาวางตรง htdoc นะครับ c XAMPP แล้วก็ htdoc ลากมาเลยครับ เสร็จแล้วตรงหน้าที่เราโหลดไฟล์เก็บไฟล์ไว้แล้วก็กดปิดไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ได้ไฟล์ ลางานออนไลน์มานะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อโฟลเดอร์อื่นก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมใช้ชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวคลิกเข้ามาปุ๊บ จะมีคำว่า php นะครับ คลิก php แล้วเจอคำว่า connect ครับ เดี๋ยวคลิกคำว่า connect เห็นไหมครับ จะมี database name เห็นไหมครับ db name ให้เรา copy มาครับ copy มา เสร็จแล้วเข้าเปิดแท็บใหม่ครับ เปิดแท็บงานใหม่ พิมพ์ว่า 127 127.0.0.1 ครับ พอพิมพ์มาแล้วจะได้แดชบอร์ดนะครับ เราเลือก php myadmin ครับ ให้เราเลือกที่ Database ครับ แล้วก็คลิกขวาวางนะครับ Database name ชื่อนี้ครับ กด create เราจะเปลี่ยนชื่ออื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเปลี่ยน เสร็จแล้วไปที่คำว่า import ครับ ไปที่ import เปิดโฟลเดอร์งานขึ้นมานะครับ back กลับ จะเจอคำว่า database เอาคำว่า lib sql เนี่ยครับ วางใส่ จนถึงขึ้นคำว่า success ครับ คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กด refresh หนึ่งครั้งเห็นไหมครับได้ lib แล้วก็นี่ฐานข้อมูลนะครับ มี user session lib แล้วก็ department นะครับ ต่อมาก็พิมพ์ 127.0.0.1/lib นะครับ เป็นตามโฟลเดอร์งานนะครับ เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าอะไรเราก็พิมพ์ตามนั้นนะครับ โอเคครับ ก็จะเข้าสู่ระบบลางานออนไลน์นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งระบบลางานออนไลน์บนเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ ส่วนบนเซิร์ฟเวอร์จริงก็ ถ้าใครรู้จักเรื่อง host การติดทำ host เนี่ย ก็น่าจะทำเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ